แจ้งข่าวดีสูงวัยท่านไหนยังไม่ได้รับเงินเพิ่ม 600 บาท รัฐเตรียมโอนรอบเก็บตก 3 รอบมีวันไหนบ้าง และต้องทำอย่างไรดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาบอกข่าวให้กับผู้สูงอายุนะคะ รวมไปถึงลูกๆหลานๆนะคะ ได้ฟังคลิปนี้ฟังรายละเอียดกัน แล้วก็ฝากบอกต่อฝากไปดำเนินการให้กับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยทางภาครัฐก็มีการให้เงินสงเคราะห์กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รับเงินตรงนี้เนี่ยเดือนละ 100 บาท เป็นจำนวน 6 เดือนเป็นเงิน 600 บาท จ่ายครั้งเดียวรวดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็โอนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 กันยายนที่ผ่านมา มีหลายคนเลยที่ไม่ได้รับเงิน เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าทำไมถึงไม่ได้เงินนะคะ ซึ่งมีปัจจัยหลายสาเหตุเลยเดี๋ยวเช็คไปพร้อมๆกันนะคะว่าเราขาดอะไรยังไงนะคะทำให้เราไม่ได้รับเงินนะคะ โดยสาเหตุหลักๆนะคะ ก็มาจากการที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ยังไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์หรือผูกแล้วแต่ไปผูกกับหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองค่ะ เวลาไปกดเงินแล้วนะคะ ก็บอกว่าไม่มีเงินเข้าบัญชีนะคะ ต้องเช็คด้วยนะคะ ว่าบัญชีนั้นเนี่ยผูกพร้อมเพย์หรือยัง ถ้าผูกแล้วผูกเป็นเลขโทรศัพท์หรือเลขบัตรประชาชนนะคะ ทางภาครัฐจะโอนเข้าบัญชีที่ผูกเป็นหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ผูกพร้อมเพย์เรียบร้อยจึงจะได้ตังค์หลักๆแล้วนะคะ คุณยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เป็นหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ สาเหตุต่อมานะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ บัตรคนจนใบเก่าตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ เขานับเฉพาะกลุ่มที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รอบปัจจุบันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าลงทะเบียนแต่ไม่ผ่านกลุ่มนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ สาเหตุต่อมานะคะ ก็คือผ่านสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร ยังไม่เคยได้ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะยังไม่ได้เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นจึงไม่ได้เงินในส่วนนี้นะคะ 3 สาเหตุนี้นะคะ ใครอยู่ในสาเหตุไหนบ้าง มาบอกกันหน่อยนะคะ ส่วนวิธีการแก้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาจะยังมีการโอนเงินรอบเก็บตกไปอีก 3 ครั้งด้วยกันนะคะ รีบดำเนินการให้เสร็จเรียบร้อยสำหรับการตรวจพร้อมเพย์นะคะ ว่ามีพร้อมเพย์แล้วหรือยังสามารถตรวจได้ทั้งในแอปธนาคารและแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ลูกให้หลานให้คนรู้จักนะคะ ที่มีแอปโอนเงิน ทดลองโอนเงินผ่านพร้อมเพย์หมายเลขบัตรประชาชนของผู้สูงอายุได้เลย ถ้าสามารถโอนได้นะคะ แสดงว่ามีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ไว้อยู่แล้ว และถ้าอยากรู้ว่าผูกไว้กับธนาคารไหนนะคะ ในแอปเป๋าตังก็เช็คได้อีกเช่นกันนะคะว่า ผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหนนะคะ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักของผู้สูงอายุลงไปเลย ระบบก็จะแจ้งเลยนะคะ ว่าผูกไว้กับธนาคารไหนนะคะ ทุกคนอย่างที่บ้านนะคะคุณแม่ก็จะมี 2 บัญชีนะคะ มีธนาคารกรุงไทยกับธนาคารออมสินนะคะ ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผูกพร้อมเพย์เป็นเลขบัตรประชาชนไว้กับธนาคารไหนนะคะ ก็ใช้แอปพลิเคชันในการเช็คได้เลยนะคะ แต่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยก็ต้องมีตังด้วยนะคะสำหรับการทดลองโอนเงิน พอเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไปแล้วนะคะ เลือกโอนเงินแล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของผู้สูงอายุลงไปนะคะ เราก็จะรู้เลยนะคะ ของคุณแม่เนี่ยก็ผูกไว้กับธนาคารออมสินนะคะ คราวนี้นะคะเราก็ไปเช็คถูกบัญชีนะคะ ก็ปรากฏว่าเงินเข้าตั้งแต่ตี 3ของวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบนะคะ เราไปเช็คที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เราก็ไม่เจอเงินตรงนี้นะคะ เราก็จะคิดไปว่าเราไม่ได้เงินนั่นเองนะคะ ดังนั้นต้องตรวจสอบตรวจเช็คกันให้ดีนะคะ เงินอาจจะเข้าแล้วนะคะ ในกรณีที่ผู้สูงอายุนั้นมีบัญชีเงินฝากหลายบัญชีนะคะ และถ้าหากว่าใครไม่แน่ใจว่าผู้สูงอายุนะคะ ญาติพี่น้องของเราคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายพ่อแม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้ไหมนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปเช็คได้ที่ e-social welfare ได้เลยนะคะ เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า e-social welfare ที่ขึ้นให้ตามนี้นะคะ จะเป็นระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม กดเข้าไปปุ๊บนะคะ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อย จะมีรายละเอียดขึ้นมาเลยนะคะ ว่าเราได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง สุดท้ายก่อนจบคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าตารางการโอนเงินรอบเก็บตกนั้นมีวันที่เท่าไหร่บ้าง และคนที่ไม่ได้รับเงินนะคะ จะต้องดำเนินการอย่างไรนะคะ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์นะคะ และก็คุณสมบัติครบถ้วนนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ไม่มีพร้อมเพย์เนี่ยให้ผูกพร้อมเพย์หรือดำเนินการเรื่องบัญชีเงินฝากให้เสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ 3 ตุลาคม ก็จะได้รับเงินในวันที่ 6 ตุลาคม รอบที่ 2 นะคะ จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ เงินจะเข้าวันที่ 6 พฤศจิกายน และรอบสุดท้ายนะคะ ทุกคนจะต้องดำเนินการเรื่องบัญชีนะคะ เรื่องพร้อมเพย์รวมไปถึงการยืนยันตัวตนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกรณีที่ยังไม่เคยยืนยันตัวตนเลยนะคะ ต้องดำเนินการให้เสร็จภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน และเงินจะเข้าวันที่ 6 ธันวาคมนะคะ 3 รอบเท่านั้นนะคะ มีเวลา 3 เดือนเลยทีเดียวค่ะ ถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ ก็สามารถรับเงินผ่านบัญชีร่วมกับผู้อื่นหรือบัญชีผู้ดูแลได้นะคะ โดยการติดต่อสอบถามไปยังสำนักงานคลังจังหวัดจะมีเอกสารให้กรอกนะคะ แล้วก็แนบเอกสารตามที่เขาบอกได้เลยนะคะ ซึ่งในส่วนของการติดต่อสำนักงานคลังจังหวัด เพื่อรับเงินผ่านบัญชีเงินฝากร่วมกับผู้อื่นตรงนี้นะคะ จะต้องดำเนินการให้เร็วนะคะ ให้เสร็จก่อน 17 พฤศจิกายนนะคะ ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้รับเงินกันแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้มีเวลาก็ไปทำกันไว้เลยค่ะ สิทธิผู้สูงอายุจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง ความคืบหน้าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 3,000 บาท มีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะคะ ใครติดตามข่าวนี้อยู่คอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ยังมีคนที่ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตรงนี้ และก็พลาดสิทธิประโยชน์ของตนเองไปเป็นจำนวนมาก ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ